หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบที่ หกจุดศูนย์ห้า ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกสองห้าจุดหกห้า เหตุผลเพราะว่า เอฟ ที เอส ซี เอส อี ครับ ได้ลดความเชื่อมั่น เอฟ ที เอส อี Rebalance ก็คือกลุ่มบริษัทต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะ ลดความเชื่อมั่นของตลาดหลักทรัพย์ลง แล้วก็ เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยนะครับทำให้เงินค่าเงินบาทอ่อนตัวลง แล้วก็ ผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น นี่คือปัจจัยภายในครับ ส่วนปัจจัยภายนอกก็ ตลาดหุ้นภูมิภาคติดแดงหมดเลยนะครับทำให้ตลาดหุ้นไทยดันตัวลงไปด้วยนะครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งแปด จุดหนึ่งหก แนวต้านอยู่ที่ ตรงนี้ครับ หนึ่งหกสองเก้าจุดศูนย์สาม นะ ถ้าทะลุไม่น่าจะทะลุนะ ก็ดูไปก่อนนะครับ แต่ว่าฟันโฟเป็นขาขึ้น แล้วก็ ตลาดเซ็ตปิดด้วยมีเจ้าเข้านะ ตรงนี้นะ สีแดงตรงนี้นะครับ ถึงไม่เยอะแต่ว่าก็เพิ่มความอุ่นใจได้นิดนึง เพราะพูดเยอะไปเปล่า ตัวที่หนึ่ง เอ เอ็ม เอ เอ เอ็ม เอ ราคา หกบาทสี่สิบ สตางค์ วันนี้บวก ห้าสิบ สตางค์ครับ คุณลูกเอาตัวบวกแพงมาอีกแล้ว
อืม
เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ ดันตัวลงไปเลยนะ ตามเซตเลย ตกลงไปต่ำสุดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทสี่สิบ ไม่ตกนะครับ เจ้าทยอยเข้าเก็บ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ เอ็ม เอ จึงจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ นะก็น่าสนใจครับ เพราะว่าฟันโฟสุดท้ายก็เป็นขึ้นด้วยนะสำหรับ รายหนึ่งนาที
เอ เอ็ม เอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มและน้ำมันพืช ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ หกบาทหก สตางค์ แนวต้าน หกบาทเจ็ดสิบห้า ครับ นี่หุ้นพลังงานนะ
ค่ะ
ตัวต่อไปโชหรือชอ ชอทวีนะ โช ราคา หนึ่งบาทหก สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ แล้วก็ตกลงมาตามรูปแบบเซตนะ เซตตก หุ้นตก ตกลงมาต่ำสุดที่ หนึ่ง บาทครับ แล้วก็ทยอยดันขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ครับ แล้ว หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ แล้ว ลงมาปิดที่ หนึ่งบาทหก สตางค์ ไปดูรายหนึ่งนาทีของชอ จะเห็นว่ามีคนซื้อเข้าทยอยขายออกแต่ว่าสามแท่งสุดท้ายนี่น่าสนใจนะครับน่าสนใจ แล้วโชว์มีข่าวด้วยใช่ไหม
มีค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เพนประภาด้วยค่ะที่ให้ข่าวโชว์
อืม
ชอเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับติดตั้งระบบวิศวกรรมทางยานยนต์เพื่อการพาณิชย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
เดี๋ยว เขาไปลงทุนอะไรกับใคร
เขาไปทำการศึกษาโครงสร้างชิ้นส่วนจักรยานไฟฟ้าร่วมกับ เอ เจ เอ ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากแนวรับเก้าสิบห้าสตางค์ครับแนวต้านหนึ่งบาทสิบสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นหนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์ตัวที่สาม ซี เอ แซด ซี เอ แซด ราคาสามบาทแปดสิบสตางค์วันนี้บวกยี่สิบหกสตางค์ครับเนี่ยตัวเนี้ยที่เราคุยกันว่าจะลงหรือไม่ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างว่าหุ้นมีสัญญาณไม่ต้องมีเจ้าก็ได้เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับแล้วค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทแปดสิบนะแล้วตกลงมาสะสมสะสมสะสมแล้วดันขึ้นไปปิดตรงนี้เลยนะครับ ซี เอ แซด น่าสนใจนะแต่ว่าตรงนี้ถ้าดูสี่แท่งสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าขายออกแล้วก็ซื้อเข้าแล้วดันตัวนะไปดูรายหนึ่งนาที ถ้ามาแบบนี้เขียวแล้วไต่ขึ้นแบบนี้น่าลุ้นว่าน่าจะไปต่อนะครับดูตามเจ้าตรงนี้นะเจ้าอัดช่วงท้ายตลาดนะครับสำหรับ ซี เอ แซด
ซี เอ แซด เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างให้ลูกค้าในอุตสาหกรรมน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับสามบาทเจ็ดสิบสามสตางค์แนวต้านสามบาทแปดสิบแปดสตางค์ครับ ตัวต่อไป พี พี เอ็ม เอ้า พี พี เอ็ม ติดเหรอ
ติดอีกค่ะ
พี พี เอ็ม ราคาสี่บาทหกสตางค์วันนี้บวกยี่สิบสองสตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้แล้วตกลงมานะครับต่ำสุดที่สามบาทหกสิบสองแล้วดันกลับขึ้นไปสูงสุดที่สี่บาทสิบสองสตางค์ครับแล้วไปปิดที่สี่บาทหกสตางค์ฟันโฟสุดท้ายเป็นขาขึ้นนะครับแล้วแท่งเข้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะถ้าเทียบกับแท่งอื่นๆก็ถือว่าบวกมาเยอะแล้วครับสำหรับ พี พี เอ็ม
ติด Cash Balance ด้วย
ติด cash balance ด้วยนะครับแต่ว่ามีแท่งสี่แท่งเข้าเก็บตรงนี้นะไต่ขึ้นเป็นไต่เป็นขาขึ้นโดยเฉพาะแท่งสุดท้ายตรงนี้นะ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับก็ฝากพิจารณาครับสำหรับ พี พี เอ็ม
พี พี เอ็ม เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์โลหะที่ใช้ในอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับสามบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์แนวต้านสี่บาทสิบสองสตางค์ครับถ้าทะลุสี่บาทสิบสองสตางค์ได้ก็จะเป็น all time high ก็คือจุดสูงสุดเขาอยู่ที่สี่หนึ่งสองนั่นเอง ตัวต่อไป ซี จี พี ไอ จี พี ไอ ไอ้ตัวที่ตัวที่มันติดมันคือ ซี พี ไอ ใช่ไหมที่ที่มันที่เราสแกนเจอเมื่อวานแล้วเพื่อนได้ตังค์
อืม ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้ จี พี ไอ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ C นะ จี พี ไอ ราคา สองบาทสิบสี่ สตางค์วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ครับ เปิดตลาดไซด์เวย์ทั้งวันนะ เริ่มมาดันตัวช่วงบ่ายสี่โมงครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่สองบาทสิบสี่ แล้วเจ้าเข้าเก็บ โอ้โห วันจันทร์ วันจันทร์น่าลุ้นว่าไปต่อนะ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ รายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับขายออก แต่ว่าห้าแท่งสุดท้ายนี่ซื้อเข้าอย่างเดียวนะ แต่ว่าไม่ถือว่าเยอะนะ ถ้าแบบนี้นะครับ
จี พี ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจส่งเสริมการตลาดและธุรกิจออนไลน์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ สองบาทแปดสตางค์ครับ แนวต้าน สองบาทสามสิบ สตางค์ ตัวต่อไปของแพงครับ วี เอ็น จี วี เอ็น จี ราคา เก้าบาทยี่สิบ สตางค์ วันนี้ บวก หนึ่ง หนึ่งบาทเลยนะครับ แต่ว่ามาบวกช่วงท้ายตลาด บวกช่วงบ่ายสองนะครับ ตลาด Open to นะ แล้วดันขึ้นไปไม่มีตกเลยนะครับ ไม่มีตก เอา Bollinger Band ตัวนี้ก็ดันเป็นขาขึ้นด้วย อยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบ นะ แล้วดูฟันโฟครับ อือหือ เปิดตลาดก็อยากให้เพื่อนได้ตังกันจังเลยนะครับ แล้วดูตรงนี้ครับ ไล่จาก บ่ายสี่โมงนะ ตรงนี้นะ สี่โมงสิบเจ็ดนาทีนะ เขียวซื้อเข้าอย่างเดียวเลย ก็น่าสนใจครับ สำหรับ วี เอ็น วี เอ็น จี นะ ฝากเพื่อนๆดูหาข่าวด้วยนะครับ
วี วี เอ็น จี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายแผ่นไม้ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ แปดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน All Time High ครับ ก็คือไม่มีแนวต้านนะ ตัวต่อไป ไอ อาร์ ซี พี ไอ อาร์ ซี พี ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ วันนี้ติดลบ สิบสอง สตางค์ จริงๆเขาดันขึ้นไปช่วงเช้านะ มีพี่คนหนึ่งได้ตังค์ด้วย แต่พอจำชื่อไม่ได้ เปิดตลาดตรงนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสิบหก นะ แล้วที่เหลือก็ตกเลยครับ ตกแล้วก็ เสี่ยงว่าจะเป็นขาลงเลยนะ เพราะว่าเขาบวกมาหลายรอบแล้วนะครับ ต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ แล้วดันขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ ครับ ต้องไปดูรายนาทีนะ แต่ว่าย่อลงแบบนี้แล้วถ้ามีเจ้าเข้านะ เป็นสายช้อนเลย เนี่ย มีคนเทขายออกท้ายตลาดใช่ไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ ซื้อเข้าแล้วก็เทขายทิ้งนะ ก็น่าจะพักตัวนะครับสำหรับ ไอ อาร์ ซี พี นะ
ไอ อาร์ ซี พี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศครบวงจร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ครับ แนวต้าน สองบาทสิบหก สตางค์ ตัวต่อไป วี พี โอ นี่บวกมาหลายวันแล้ว วี พี โอ วี พี โอ ราคา สองบาทสิบแปด สตางค์วันนี้ติดลบ สิบหก สตางค์แต่ว่าก่อนติดลบ ก่อนติดลบตรงไหน แท่งไหนเนี่ย ตรงนี้ครับ เปิดตลาดแท่งนี้ตกลงมา สองหนึ่งหก แล้วดันกลับขึ้นไปที่ สองสี่หก นะ สองสี่หก ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครับ แล้วที่เหลือก็ทยอยดาวครับ ตกลงมาต่ำสุดที่ สองบาทสี่ สตางค์แล้วดันขึ้นไปปิดเขียวที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ครับ วันจันทร์ วันจันทร์ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหม ต้องไปดูรายหนึ่งนาทีครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บนะสำหรับ วี พี โอ นะ แสดงว่ามีคนช้อนนะ มีคนช้อนนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ วี พี โอ
วี พี โอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ สองบาทสิบสอง สตางค์แนวต้าน สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ ถ้าทะลุ สองสองห้า ได้ แนวต้านใหม่ครับ สองบาทสี่สิบหก สตางค์ หุ้นพลังงานอีกแล้ว พลังงานทดแทนนะ ตัวต่อไป ซี เซ็ต ครับ ซี เซ็ต ราคา สองบาทเก้าสิบ สตางค์วันนี้บวก สิบสอง สตางค์นะ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ ซี เซ็ต ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเก้าสิบหก น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะ ดันขึ้นไป สามสี่ ครั้งเนี่ย แล้วไปไม่ได้แล้วก็เลยตกนะ ตกลงมาต่ำสุดที่ สองบาทแปดสิบสี่ ครับ เราดัน ขึ้นไปปิดที่ สองบาทเก้าสิบ นะครับ ตรงนี้ถือว่าปิดเขียวนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ ซี เซ็ต ค่ามาแบบนี้น่าจะ น่าจะพักตัวนะ แบบนี้นะครับ น่าจะพักตัว
ค่ะ ซีเซ็ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ สองบาทสิบสอง สตางค์ครับ แนวต้าน สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น เอ้า เพราะมองคนละตัว แนวรับ ขออภัยครับ แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น สามบาทสิบเอ็ด สตางค์ครับ สำหรับ ซี เซ็ต ตัวต่อไปเป็นหุ้นชนเพดานครับ สมาร์ท สมาร์ท ราคา หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ครับ วันนี้บวก ยี่สิบเก้า สตางค์ แล้วไปปิดดันขึ้นไปปิด หนึ่งจุดสองแปด นะ ช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะ
ช่วงบ่าย บ่ายสี่โมงครับ
สมาร์ทเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายคอนกรีตมวลเบาระบบไอน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับหนึ่งบาทสิบสี่สตางค์แนวต้าน all time high ครับ
เปิดเซลลิ่งใหม่ไปที่ หนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ค่ะ
โอเค แล้วก็มีข่าวของหุ้นที่มันมี Big Lot ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คือ
เอ็กซ์ พี จี
เอ็กซ์ พี จี สามบาทแปดสิบสอง ครับ วันนี้บวกแค่สี่สตางค์นะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งเข้าเก็บนับ แล้วอะไรต่อลูก
แล้ว ก็
Big Lot ยังไง
เอ็กซ์ พี จี มีบิ๊กลอตเข้าจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ
อ๋อ โอเค ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ไม่มีตัวสวยเลยนะ ไม่มีหุ้นสวยเลย มีติดสแกน สาม ตัว มีแต่สัญญาณไม่มีเจ้าเข้านะครับ ก็คือ K Warrant หนึ่ง K Warrant หนึ่ง เปิดตลาดราคา สี่สิบเก้า สตางค์ครับ วันนี้บวก สอง สตางค์ เปิดตลาดเช้ามา แท่งนี้ แล้วตกลงมาเลยครับ ต่ำสุดที่ สี่สิบหก สตางค์นะ แล้วตกมา สาม ครั้งแล้วไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ สี่สิบเก้า สตางค์ มีแท่งเข้าเก็บช่วงท้ายตลาดนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามี สาม แท่งใหญ่เข้าเก็บตรงนี้นะครับ ก็ฝากพิจารณาครับสำหรับ เค ว หนึ่ง แนวรับ สี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบหก สตางค์ครับ ตัวต่อไป ไอ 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 Warrant หนึ่ง หรือที่เป็น I นะ ไอ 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 Warrant หนึ่ง ราคา ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับตกลงมาเลยที่ ห้าบาทยี่สิบ นะ แล้วค่อยๆสะสมครับ ดันขึ้นไปปิดที่ ห้าบาทสี่สิบ ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บครับ เก็บอย่างเดียวนะเนี่ย เก็บตลอดนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเก็บ เก็บอย่างเดียวครับสำหรับ ไอ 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 แสดงว่า ไอ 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 น่าจะมีข่าวนะ ดูแม่ด้วยนะครับ ไอ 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 แนวรับ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทหกสิบสาม สตางค์ครับ ตัวสุดท้ายของหุ้น Warrant เอ็ม วี พี Warrant หนึ่ง ราคา สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งไหนอะลูก
แท่ง
โอ้ นี่มันลายหนึ่งนาที อ่า ขออภัยครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ตกลงมาต่ำสุดที่ สองบาทห้าสิบแปด แล้วดันขึ้นไปนะครับ ถือว่าสายนะขึ้นไปปิดเขียวที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง ครับ ฟันโฟสุดท้ายเป็นขาขึ้นนะ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีคนทยอยขายออกแล้วหุ้นตกลงมาสุดๆ แล้วมาปิด มีเจ้าเข้าช่วงท้ายตลาดนะครับ ถือว่าเป็นแท่งแดงเลย ก็ฝากพิจารณาครับว่า เอ็ม วี พี จะไปต่อไหม แล้วก็ฝากดูเพื่อนสังเกตดู ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวแนวรับแนวต้านด้วยตัวเองด้วยก็มีนะ ถ้า ไม่มั่นใจนะครับ
แนว
มีข่าวอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะแนวรับ
ไม่มี เอ้า แนวรับล่ะครับ บอกพ่อหน่อย
แนวรับ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ
อ่า สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับ แล้วก็มันจะมีหุ้น ไอ พี โอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกจดไว้แต่ลูกไม่รู้เนี่ย ยู บี อี เปิดจองหุ้น ไอ พี โอ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายน
ลืมไหมคะ อ่า ยู บี อี ก็คือบริษัทอุบลไบโอเอ็กทานอลนะครับ ก็คือไบโอดีเซลนะ เปิดให้จองหุ้นนะครับ เป็นหุ้นพลังงานทดแทนด้วย ก็ฝากเพื่อนที่สนใจหุ้น ไอ พี โอ นะครับ ไปจะสั่งจองได้ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้น เน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด สิบ นาทีแรกครับ เรียงลำดับ
เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อและค่า เอ ดี เอ็กซ์ ค่ะ
โอเค โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ